สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่ 29 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 แล้วนะครับเช้าจะออกเวลาตี 4:05 นาทีนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ศึกษาดูก่อนนะว่าแนวทางของช่อง VIP tammada วางเลขวางยังไงมีเด่นมีตัวกันมีตัวรองยังไงเอาควรจะเอาตรงไหนเล่นเอาควรจะเอาไหนลงทุนถ้าเกิดจะลงทุนนะให้ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับเฉพาะ vip tammada ทำมาทุกวันทุกวันยังไม่ถ่องแท้เลยนะ <laughs> มีแต่ถ่องเทียมถ่องเทียม <laughs> ไม่แท้สักทีเลย <laughs> ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ7 กับ 9 นะครับฟันธงที่ 9 นะตัวกันคือ 8 นะท่านใดชอบก็จัดไปเอา 7 กับ 9 ไปลูดไปวิ่งบนวิ่งลุ่งวิ่งล่างก็ได้นะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่กดติดตามไว้ก่อนนะ หุ้นดาวโจนส์เช้านี่จะลงให้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เฮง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 สำหรับคนที่จะเอาไปลงทุนนะจับตัวไหนก็ขอให้เด้งเด้งนะครับเป็นคู่กันมานะครับท่านใดที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ขอให้มีความสุขกับการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงนะครับไม่เจ็บไม่จน สมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ เราได้7 กับ 9 แล้วเราก็เอาไป จับคู่ค่ะนี้ถ้าไม่มั่นใจก็รูดเลยนะถ้ากลัวจะจับคู่ผิดอ่ะส่วนมากคู่จับมันจะผิดอ่ะประมาณนั้นเด่นนะแม่นอยู่แต่คู่มันจะหนี จับอย่างเงี้ยมันจะหนีไปส่วนที่ไม่ได้จับ90 91 92 93 94 97 90 เอ้ย70 71 72 73นะครับส่วนตัวกันคือ8นะ8 08 80 81 18 82 28ระหว่าง99กับ97นะ ประมาณนั้น95นะส่วนมากมันจะมานะด้วยกันนะ95อะไรงั้นหรือไม่งั้นก็98นะ78ถ้าชนตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ จัดไปเลยถ้าไม่ชอบไม่ชนก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันใหม่ค่อยลงทุนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ